ครับสวัสดีครับวันนี้เฮากลับมาพบพ้อครับช่างนพเนาะมื้อนี้เฮากลับมารีวิว แนวยกมันมื้อนี้ช่างนพกลับมารับจ้าง ยกมันคือเก่าล่ะครับ รองานหน้าร้านเนาะพี่น้อง คนงานนี่ครับก็สิทำงานกันประมาณนี้ จมสองคนสามคนครับเปลี่ยนกัน กะของช่างนพก็เป็นแนวยกมัน แยกระบบเนาะพี่น้อง กับเทิงขับเทิงทายครับ หลานชายติดธุระบ่ได้มาขับให้ ขับเองครับ วันนี้ว่าสิรีวิวแนวแขกคน บ่มีผู้ถ่ายคลิปให้ สาวกลับไปอยู่หน้าร้าน ก็เลยได้ ถ่ายเองครับวันนี้ ก็ศึกษาเบิ่งเอาครับภาพก็สิประมาณนี้ละ เป็นสั้นๆเคลียร์ๆสักหน่อย นะครับผ่าสองเมตรก็โจมใส่ประมาณหกห้าหกผืนแล้วครับ โจมไอ้ นะครับ รถหกล้อ ก็ใส่ได้ประมาณ ห้าตันแล้วครับตอนนี้ ประมาณสี่ตันห้าตันแล้ว มันเป็นงามงามครับปีนี้ มัน สองไร่สองงานครับมันสองไร่ มันสองไร่ก็สิ ได้ประมาณสิบตันนี่แหละครับ สิบเอ็ดปีกายเพิ่นว่าเพิ่นได้สิบสองตันปีนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่พอจะได้ไร่หนึ่งครับนี่ยกมาอยู่นี่ ประมาณไร่หนึ่งแล้ว ครับก็สิประมาณนี้เนาะครับเทิงไทยเทิง ครับครับพี่น้องอาจสิเป็นจึกจึกจักจักจักหน่อย นี่ครับ อืม เอาขออนุญาตว่างโทรศัพท์ก่อนเนาะพี่น้อง นะครับก็สิประมาณนี้ นะครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศ คนงานกับเจ็ดแปดคนนี่แหละครับ เหมาน้ำกัน นี่แหละครับมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สิประมาณนี้ ก็ได้ทีมงานอยู่ร้านละมาเฮ็ดสร้างเล็กผู้หนึ่ง สร้างกี้ผู้หนึ่ง มาซอยเวียก บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง
พี่โจครับ
อ่า จอมยุทธเนี่ยเสียเขียวจอมยุทธเดี๋ยวนี้เราเป็นจอมยุทธแล้วแต่ละมือเราบ่เฮ็ดหยังฝึกแต่วีซ่าแล้วนั่น <laughs> ครับกับบรรยากาศฝนฟ้าก็มืดครึ้มแน่แล้วครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อได้เนาะครับนี่ครับ ประมาณนี้แนวยกมันของช่างนพครับ ครับ เบอร์โทรครับ ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ ติดต่อสอบถามได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอ้ยมันทายไก่ทอควน สวัสดีครับ